โดนครับโดนครับโดนแล้ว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 ครับหลังทันครับหลังทันครับตัวนี้ปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับของใหญ่ครับของใหญ่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยี่สกครับยี่สกครับยี่สกครับ เจอแล้วครับยี่สกครับสุดท้ายเธอก็มาครับ สุดท้ายเธอก็มาครับยี่สกครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหโดนครับโดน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  โดนแล้วครับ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  สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมช่องคนชอบตกปลา channel ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเปิดหมายใหม่อีกแล้วครับ หมายใหม่ซิงๆนะครับ มาถึงก็เที่ยงนะครับโอ้โห ได้เลือดครับวันนี้ ถางหมายอยู่นานนะครับเกือบชั่วโมงครับชั่วโมงได้ครับ ป่ามายราบยักษ์นะครับหนามนะครับเยอะแยะเลย แล้วก็รื้อผักตบอีกพักหนึ่งนะครับโอ้โหฝ่าจะได้ตกนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับจะคุ้มไหมครับ จะคุ้มไหมกับการเปิดหมายใหม่นะครับ หมายธรรมชาติไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่เปิดหมายเราก็ไม่ได้ตกนะครับ เปิดแล้วจะได้ตัวไม่ได้ตัวก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แล้วแต่ดวงนะครับ วัดกันไปนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งทุนตั้งอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตกปลากันครับ วันนี้จะตกในระยะ 4.5 เลยนะครับ ตกเป็นแบบ balance แตะ2ตะขอนะครับ สาย main ก็ 3.5 นะครับ สายหน้าก็ 3.0 นะครับ ตรงนี้ได้ข่าวมาเขาบอกว่ายี่สกไซส์ใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เพียงแค่ได้ข่าวมาเฉยๆนะครับ สายหน้าก็ 3.0 นะครับ ใหญ่นิดนึงนะครับ เจ้าถิ่นบอกนะครับ เราก็ต้องเชื่อไว้ก่อนนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา เรียกกันสั้นว่ากินดะนะครับ นี่ครับนี่ครับ กินดะนะครับ กินทุกป่า เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าวันนี้กินดะจะทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเจอยี่สกไหมจะเจอปลาอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเจอตัวไหม ลุย เดี๋ยวมาดูเม็ดแรกครับ เม็ดแรกครับเม็ดแรกกำลังจะลงน้ำนะครับ โอ้โหเสียเวลาไป1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ มาถึงเที่ยงกว่าๆนิดๆนะครับ โอ้ยว่าจะทำอะไรเสร็จนะครับกว่าจะเลยนะครับนี่ครับ ผักตรงผักตบเยอะนะครับ มาดูกันเม็ดแรกลงน้ำไป ตึกไหมตึกไหมตึกไหมเดี๋ยววัด แหมปลาเล็กเลยเอาไงที อุ๊บโอ้โหไม่โดนครับ โอ้โหว้าวครับเม็ดแรกว้าวครับเอาได้ลุ้นครับมีกินครับมีกินครับ เปิดไม้เปิดไม้ โอ้ยว้าวครับ โอ้ตั้งทุนเพี้ยนไปเยอะครับปลากินไม่รู้เรื่องครับโอ้โห แย่เลยครับ ตั้งทุนไม่ละเอียดนี่ไม่ผ่านนะครับโอ้ถึงว่าวัดไม่ติดครับ แก้ไขใหม่แล้วครับแก้ไขใหม่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ตั้งทุนเพี้ยนไป3 ข้อ4 ข้อครับโอ้โหวัดป่าไม่ติดครับ เดี๋ยวแก้ไขแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่มาดูกันใหม่ โอ้โหเสียเวลาไปชั่วโมงครับ วัดป่าไม่ติดเลยนะครับ ตั้งทุนไม่ผ่านนะครับโอ้โห เป็นไปได้จังได้ แปลกใจครับกะแล้วว่าทำไมวัดปลาไม่ติดนะครับ balance เพี้ยนครับโอ้ยเป็น balance เพี้ยนครับวัดปลาไม่ติด เน็ตขึ้นดีครับโอ้ย โอ้ยไม่เรียบร้อยสักที ครับ เบื่อเลยครับเอาปักมือเลือดแล้ว ได้เลือดเลยครับนี่ครับโอ้ย หนามเยอะนะครับมันโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไร ดูต้นไม้ครับ ปลาตอครับปลาตอ โอ้โห ปลาไหลครับปลาไหลใหญ่ครับ โอ้ยแต้มแรกครับนี่ครับ ปลาไหลครับนะปลาไหล ปลาไหลมาแล้วครับโอ้โหเอา โอ้โห หนามปักมือครับปวดเลยโอ้โหเอา ยับเยินครับวันนี้ ที่หักกิ่งไม้โมโหนะครับหนามปักมือครับโมโหไม่ได้นะครับยิ่งโมโหยิ่งเจ็บนะครับโอ้ยเจ็บเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บอย่างแรงเจ็บอย่างแรง รู้อะไรจะขนาดนั้นไหนดูดิเข้ายังไง ยับเยินเหรอ สุดยอดครับ มายาลาบยักษ์นะครับได้เรื่องครับเจ็บเลยเอาไม้ หลายๆทีไม่โดนโอ้ยขึ้นแล้วครับปลาใหญ่ครับนี่ครับฝั่งนู้นครับ พี่โดว่าครับไม่แน่ใจนะครับ โอ้ย ยึก ไม่จึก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  จึกโอ้โหไม่โดนครับเอา โอ้ยค่อยๆกดครับ อะไร โอ้ย เป็นชั่วโมงแล้วครับนะวัดปลาไม่ติดเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมันต้องโดนมั้งแหละครับ <laughs> เอา อะไรก็ไม่รู้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ เจวัวมาแล้วครับเจวัวนะครับ ว้าวเร็วรัวเจวัวก็มา เอา เปิดหมายใหม่นะครับครั้งแรกเลยนะครับโอ้โห ตกหลุมไงหลุมปลานิลเหรอ ตัวเดียวก็เสียวได้ครับ โดนไหมไม่โดนอีกเอา ผีบ้า เอา เข้าไป กินเบามากไอ้ห่า โดนแล้วปลาอะไรตัวแรกแต้มแรกมาแล้วนานเหลือเกินโอ้โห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 ฝ่าจะโดนฝ่าจะโดนได้ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแต้มแรกครับโคตรนานครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับตะเพียนครับ นี่ครับนี่ครับ แต้มแรกครับนะโอ้โหกว่าจะมาได้ครับ ชั่วโมงกว่าครับชั่วโมงครึ่งครับมาแต้มแรกโอ้ยเอา ยังไงก็มานะครับแต้มแรกครับโอ้โหชั่วโมงครึ่งได้ครับ กว่าจะมาแต้มแรกนะครับโอ้โห ยอมมันเลยแต้มแรกกว่าจะได้มานะครับ นี่ครับ แต้มแรกครับตัวแรกแต้มแรกเลยเอา มีแต้มแรกต้องมีแต้มสองแล้วครับ กว่าจะได้โตโอ้โหเลยครับแต้มแรกครับโอ้โหโคตรนานครับ กว่าจะมาแต้มแรกโคตรนานครับเอา โอ้มาแล้วครับนู่นครับ ของใหญ่ขึ้นน้ำนะครับยี่สกมาแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้แต้มสองแต้มสองใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มเข้าครับเอา ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ขึ้นน้ำแล้วครับขึ้นน้ำแล้วครับ พวกมาเมื่อกี้เอาเข้ามาเลย แวะแน่นอนครับจะขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยว วัดไม่โดนครับเอาใหม่เอาใหม่แวะแล้วครับแวะแล้วครับต้องแวะแน่นอนครับ แวะไหม แวะตลาดนัดไหม มีของอร่อยให้กินเอาหายเลยเหรอ โดนแล้วครับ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 อุ้ยขาดเลย โอ้ย ไม่น่าเลยครับนะ ยี่สกครับ โอ้ยขาดครับนี่ครับ ตั้งคันไม่ทันนะครับโอ้โหโยนมันโฉบเลยไม่น่าเชื่อเข้ามาอีกแล้วครับโอ้โหขาดครับ ขาดเลยโอ้ โอ้ย ยี่สกครับยี่สกมันมาจริงๆครับแต่ขาดไปแล้วโอ้ย ผมนึกในใจแล้วมันขึ้นน้ำใช่แน่นอนใช่จริงๆครับเสียดายเลยครับโอ้ย เมื่อกี้ทิ้ง safe ก่อนก็ดีแล้วไม่น่าเลย โอ้เสียดายครับเสียดาย เสียดายครับเสียดายไม่เคยเสียดายอะไรขนาดนี้ ขาดยังไวไปยังเร็ว12 ปอนด์นะครับโอ้โหสายหน้าครับ12 ปอนด์งัดไม่ทันนะครับโอ้โห จะทิ้งก็ไม่ทันทิ้งครับโอ้โหไม่นึกว่าจะกินเลยครับ เป็นของใหญ่จริงๆ ตั้งหลักไม่ทันโอ้ยตายตายตายเสียดายเลย นั่งเพลินๆแล้วเธอก็มา เสียดายเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อ โยนปุ๊บโฉบเลยครับปื๊ดลงไปเลยก็ไม่นึกว่าจะใช่โอ้ยเป็นไปได้จริงๆว้าวครับว้าวเอา หลายทีแล้วแดงไม่ไปสักที นู่นน่ะโอ้ยปลาอะไรขึ้นน้ำ โดนแล้วครับปลาอะไรโดนแล้วครับโดนแล้วครับไหลลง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 ครับโอ้ยตะเพียนครับแต้มสองครับเอามาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ เจอเพียนครับเจอเพียนครับตัวที่สองครับโอ้โห เกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับได้แต้มที่สองมานะครับ ของใหญ่ขาดครับโอ้โหเสียดายครับเอาไป สองแต้มแล้วครับโอ้โหยังไงก็ไม่แห้วแล้วครับโอ้ยโอเคครับโอเค แล้วเธอก็มานะครับสองแต้ม โอ้โอ โอเค แต้มใหญ่ขาดครับเสียดายครับโอ้ย ถือว่าโอเคนะครับเปิดหมายใหม่นะครับมีปลาใหญ่เข้านะครับโอ้โห เปิดเปิดเปิด ไม่ไปอีก เอาไหลไหม จึกก็วัดได้ครับมันไม่จึกครับโอ้ยมันกินยังไง เอา วัดครับไม่โดนอีกนี่ครับกะแล้ววัดก็ไม่โดน เอ้ย อะไรจะปานนั้น ของใหญ่แล้วครับของใหญ่มาแล้วครับหลายทีแล้วครับตัวนี้โดนครับ ตัวนี้โดนแล้วครับตัวนี้โดนแล้วครับไม่ยอมแล้วครับ ตั้งไว้แล้วครับตั้งไว้แล้วครับไม่โดนแล้วโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร เดี๋ยวมาดูครับปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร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  เดี๋ยวมาดูครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับโดนอุ้ยหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ หลุดครับหลุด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  อดเลยโอ้โหหลุดดีครับ3ตัวซ้อนครับ โอ้ยเสียดายครับเสียดายหลุด หลุดกระจาย ตายเรา โอ้ยเสียดายครับเสียดายสุดๆครับตัวที่3ก็หลุดอีกครับโอ้โหปลายี่สกใหญ่ครับตัวนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ โอ้เข้าดีครับ จุดมัน เอาได้ โอ้มาครับไอ้ผมใหญ่ครับไอ้ผมใหญ่ โอ้ย ถอนครับถอนครับตัวนี้เป็นปลาผมครับปลาผม ตัวนี้เต็มปากนะครับ เต็มปากเลยเจ้าผม โอ้ย โอเคโอเค นี่ครับนี่ครับ โอ้โหโชว์เลยครับแต้ม3ครับ นี่ครับนะ แต้มที่3ครับหลังจากหลุดไป2แต้มใหญ่ๆนะครับหลุดตัวขาดตัวนะครับโอเคเลย โอ้โห โอเค ต่อเอาใหม่เอาใหม่ ต้องโดนจนได้แล้ว มันจะไม่โดนได้จังได้ โอ้โห โดนแล้วครับโดนแล้วครับแบบนี้โดนแล้วครับปลาอะไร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 โอ้ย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 ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ครับโอ้ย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 มาแล้วครับตะเพียนครับตะเพียน โอ้ย โอ้ยติดติดติด นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับนะ แต้มที่4ครับโอ้โห ตะเพียนใสสวยครับใสสวยๆเลยโอเคเลยครับนี่ครับโอ้โหโอเคโอเคเอา รีบเก็บครับรีบเก็บ เสียดายยี่สกครับโอ้ย2ตัวเห็นเลยครับ ตัวแรกไม่เห็นนะครับขาดแต่วิ่งแบบนั้นยี่สก 1000% ครับแต่ตัวที่2นี่เห็นครับโอ้โหขึ้นบ๊อบบ๊อบเลยเห็นอะไร น่าจะเกาะเกล็ดเกาะอะไรสักอย่างครับหลุดครับโอ้โหไม่ได้ขาดนะครับโอ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ๊บว้าวครับโอ้โห เอา มันแล้วครับแบบนี้มันแล้วครับ โอเค เปิดหมายใหม่นะครับ วันแรกกินแบบนี้นะครับโอ้โห วันที่2จะขนาดไหนครับเดี๋ยวต้องซ้ำครับเฮ้ย ไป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 งามๆหน่อย งามๆหน่อยสักตัวดิได้งัดอีกสักตัวดิ โอ้ยขออีกสักตัวครับ ท่านผู้ชมรอดูอยู่ โธ่มีแต่หลุดแล้วให้ท่านผู้ชมดูโอ้โห ไปครับไปครับไม่โดนครับโอ้โห โอเคโอเค ได้กินไวๆครับเอา กินดะครับนะกินดะกินทุกปลาครับยี่สกก็ชอบนะครับโอ้โหแรดก็ชอบนะครับ หมดเวลาครับเตรียมเลิกแล้วครับโอ้ยเสียดายครับ เสียดายครับเสียดายของใหญ่หลุดหมดครับ เปิดหมายใหม่นะครับเปิดซิงซิงนะครับโดนของใหญ่สองตัวเอาไม่ได้ โดนครับโดนแล้วโดนแล้วครับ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 หลังทันครับหลังทันครับตัวนี้ปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับของใหญ่ครับของใหญ่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยี่สกครับยี่สกครับยี่สกครับ เจอแล้วครับยี่สกครับสุดท้ายเธอก็มาครับ สุดท้ายเธอก็มาครับยี่สกครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหโดนครับโดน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  มาจนได้ครับมาจนได้ครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ครับโอ้โห ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ โอ้ย มาจนได้ครับนะ สุดท้ายเธอก็มานะครับ เจโซโอ้โหตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับโอ้โห ตัวใหญ่ๆหลุดหมดครับ ขาดหมดนะครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ประมาณโลเดียวครับโอ้โหหลุดพอดีครับนี่ครับหลุดอีกเอา โหเกือบอดดีครับนี่ครับขึ้นมาหลุดเลย นี่ครับนี่ครับ เจโซครับ ไซส์ประมาณโลนะครับประมาณโลเดียวนะครับ เจโซ โอเค นี่ครับสวยงามเลยนะครับเจสกครับงามๆเลย งามงาม ใหญ่ขาดครับหลุดครับตัวเล็กได้ครับเอา ใหม่ครับเอาใหม่ครับ โอ้ขนาดตัวเล็กนะครับวิ่งหูแตกเลยครับ พวดเลยโอ้โหสุดๆครับเอา กินดะครับกินดะโอ้โหยี่สกก็ชอบนะครับโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปครับโดนอีกแล้วโอ้โหไม่โดน เป็นไปได้จังไหนไหลแบบนี้มันต้องตายแล้วไหลอย่างนี้ครับโอ้โหสวยงามเลยครับ แล้วเธอก็มาครับ ปลาสร้อยก็มานะครับ กำลังจะเก็บของนะครับเจ๊สร้อยก็มาอีกตัวนะครับเจ๊สร้อยครับเจ๊สร้อยเลย มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ5 โมงแล้วครับโอ้โหเลิกสายเลยครับ5 โมงพอดีตอนนี้ เดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยครับเสร็จก็ประมาณ5 โมงครึ่งนะโอ้โหวันนี้มืดแน่นอนเลย สรุปผลงานวันนี้ก็จากการมาเปิดหมายใหม่นะครับก็โอเคครับโอ้โห แรกๆก็ปลาเล็กกินนะครับก็ไม่นึกไม่ฝันนะครับโอ้โห มีปลาใหญ่เข้ากินหลายตัวนะครับ ที่รู้ๆก็3 ตัวนะครับตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะครับยังไม่ตั้งกล้องนะครับตัวที่2โอ้โหไม่ได้สู้เลยครับ ลากพุดเลยไซส์ใหญ่ครับมี 3-4 โลน่าจะได้นะเห็นหางแวบๆนะครับขาวๆนะครับยี่สก โอ้โหจากนั้นก็ เข้ามาอีกนะครับงัดหลุดครับโอ้โหสวยๆครับ2 ตัวยี่สกที่สวยเลย สุดท้ายก็มาได้ยี่สกไซส์โล1 ตัวนะครับ ก็พอได้แต้มครับก็พอได้แต้ม สรุปผลงานจากการเปิดหมายใหม่ก็ให้ผ่านนะครับให้ผ่านเลยโอ้โหโอเคครับ จะต้องมาล้างตาแน่นอนครับไงก็มาล้างตาครับต้องมาเร็วๆครับช่วงนี้ครับ อย่าทิ้งนานนะครับต้องมาล้างตานะครับ เปิดหมายยังไม่คุ้มครับโอ้โหมือเลือดออกนะครับเปิดหมายนี้นานมากครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับโอ้โห ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ก่อนจะจากกันไปก็อีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC นะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องคนชอบตกปลา channel นะครับโอ้โห มีท่านผู้ชมเข้ามาชมนี่แหละครับเป็นกำลังใจให้คนชอบตกปลา channel นะครับมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ คนชอบตกปลา channel ก็จะพยายาม ทำคลิปดีๆนะครับหาคลิปดีๆสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับรวมกันครับปลารวมนะครับครึ่งวันนะครับโอ้โห เดี๋ยวเวลา ทำหมายไปเยอะนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ พอได้ตัวได้แต้มเยอะพอได้ตัวได้แต้มอยู่โอเค โอเค สวยงามครับตัวใหญ่ๆขาดหมดนะครับโอ้โห
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
5:30 เลยครับ 5:30 ครับตะวัน 5:30 เล
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
ย
I work hard each and every day.
หมาย สวยๆนะครับหมายสวยๆ เลยของใหญ่มีนะครับหมายนี้นี่ครับโอ้
I get lost in the words I say.
โห
I don't push pause, no, I push play.
งามๆเลยครับงามๆเล
I won't stop till I make a change.
ย
I withdraw on the things I make.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.